เลยต้องรอก่อนเพราะจริงๆแบบมันมีตอนแรกมีโปรเจกต์หลายอันที่เพราะตอนแรกหนูจะไปลาวไปอะไรแล้วมันเหมือนเราจะแบบส่งให้ตัว
ทำไมเราถึงไม่แบบว่าไม่ เปิดคุยกับเพื่อนอ่ะมันมาบอกเป็นคนเพื่อนน้อย
คือตอนเด็กๆเลยอะค่ะหนูจะแบบซ้อมแบดแล้วก็เรียนแล้วเหมือนพอเราตีแบดเยอะๆเราไม่ค่อยมีเวลาเรียนเราก็จะแบบเหมือนเอาทุกเวลาที่เหมือนเด็กเขาไปเล่นกันนะคะหนูก็จะนั่งทำงานทำการบ้านก็เลยเหมือนเราไม่ได้โฟกัสกับการที่แบบว่าเป็นเด็กเราต้องแบบไปเล่นอะไรเรารู้ว่าเราหน้าที่เราคืออะไรแล้วเราก็จะแบบเหมือนหนูเป็นคนอย่างเงี้ยตอนเด็กๆค่ะจะแบบโฟกัสแต่นั้นบางทีเพื่อนชวนไปเล่นเราก็จะแบบ ไม่ได้นะเดี๋ยวลิจะไปแข่ง2 เดือนลิจะขาดลิต้องนั่งทำการบ้านตอนเที่ยงหนูก็ไม่ลงไปพักนั่งทำการบ้านแต่เพื่อนทุกคนน่ารักนะคะทุกคนก็เป็นแบบอ่ะซื้อขนมมาให้นะเห็นไม่ลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนเป็นมีโลกส่วนตัวสูง
หนูก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงแบบ เป็นแบบยังไงแต่คือของเราคือเพื่อนทุกคนน่ารักกับเราหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้เล่นกับเขาเราก็คงเป็นเพื่อนสนิทกันแต่แบบเหมือนหนูไม่มีโอกาสแบบช่วงนั้นเพราะเราต้องไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอได้เริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ได้ออกมากินข้าวกับเพื่อนได้มาปาร์ตี้สังสรรค์บ้างเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ไม่เยอะมากเพราะคนที่ออกมาก็จะเป็นผู้จัดการ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็แบบพี่อีกคนหนึ่งที่น่ารักก็แบบเป็นพี่นักแสดงเหมือนกันก็มีพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะแบบ feel คุณแม่คือมารับหนูพาไปซักผ้าที่บ้านเขาแบบเหมือนต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบเรารู้สึกว่าเหมือนไปทำธุระนิดนึงถึงจะลากเราออกไปได้แต่ว่าหนูก็ยังไม่ get feel แบบว่าที่ไปเดินช้อปปิ้งไปเดินอะไรแบบชิลๆก็เหมือนเรารู้สึกว่ามีอะไรที่ทำต้องทำเยอะอะค่ะ
คือยังริชชี่ไม่ไปช้อปปิ้งไม่อะไรอย่างนี้เลย
ถ้าไปแบบมันก็จะมีแบบว่าไปงานที่แบบเข้าไปจริงๆมันต้องมีอะไรสักอย่างอะแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆเป็นแบบ ไปช้อปปิ้งกันเถอะอะไรเงี้ยหนูไม่เคยมี moment นั้นนะคะ
เราเป็นคนไม่เดินห้าง
ตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนตอนเด็กเพื่อนจะชอบชวนกันไปเดินห้างแล้วแม่ก็จะถามว่า แล้วจะเรารู้ไหมว่าต้องซ้อมแบดอะไรเงี้ยจะให้เลือกว่าจะไปเดินห้างหรือซ้อมแบดเราก็จะแบบอ่ะไปซ้อมแบดดีกว่าแล้วเราคือแม่ไม่ได้บังคับอะค่ะแต่เราก็รู้ว่าแบบเราต้องทำอะไรที่มันสำคัญกว่าตอนเด็กๆมันก็เลยเป็นอย่างนี้
อะไรอย่างนี้คือกันแล้วไปช้อปปิ้งแต่ละครั้งยังไงอะ
มาตอนเด็กๆมาม่าหนูจะแบบเป็นคนเตรียมเสื้อผ้าให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีน้าที่อยู่สิงคโปร์เขาก็จะส่งเสื้อผ้ามาให้คือหนูไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่จะเป็นชุดแบด ก็จะชุดแบดชุดนักเรียนแต่พอโตมาก็จะมีสไตลิสต์มีผู้จัดการหาชุดให้อะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็มีบ้างที่ไปงานอีเวนต์แล้วเขาให้ gift voucher ต้องไปเอาเสื้อผ้าก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะ
เวลาเข้าห้างแต่ละครั้งเป็นยังไงคะ
หนูไมเกรนขึ้น หนูแพ้แบบรู้สึกว่าแพ้แสงเยอะคนเยอะแล้วก็แบบอ้อลายตาแล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนเราก็กลัวๆค่ะเป็นแบบไม่ยอมไปอะไรเงี้ยเพราะเหมือนแบบไม่ชินแต่แบบ ก็อตก็เคยพูดว่าแบบ you ต้องมาเยอะๆแล้วมันจะชิน you ต้องมาจนมันแบบจนมันชินอะไรเงี้ยแต่หนูก็ พักก่อนเพราะเหมือนพอมาแล้วแบบพอเราป่วยเราก็จะกลัวค่ะหนูเป็นคนเป็นไมเกรนง่ายแบบแสงอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าห้างแล้วไมเกรนขึ้น
มันเหมือนคนมันเยอะแล้วมันลายตาแล้วแต่เหมือนทุกอย่างมันแสงมันจ้าอะค่ะแล้วพอเรามองมองแล้วทุกอย่างมันลายตาไปหมดเลยแล้วก็เลยไมเกรนขึ้น
ต้องปรับตัวเองไงบ้าง
ก็พยายามตอนนี้ก็พยายามแบบ พยายามออกมาทุกครั้งแบบมีโอกาสพี่โน้ตชวนไปไหนก็จะแบบอ่ะไปก็แต่พี่โน้ตก็จะรู้ว่าบางทีเราเหนื่อยหนูถ่ายละคร7 วันแล้วตอนนี้เงี้ยค่ะก็จะแบบอ่ะไม่ชวนแล้วพักก็ได้ลูกอะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างวันเกิดหนูพี่โน้ตก็จัดงานให้เป็นแบบแถวทองหล่อเพราะหนูพักทองหล่ออะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบ จริงๆถ้าเป็นตอนเด็กเลยหนูก็จะไม่เอาไม่ไปนู่นนี่โทรหาแม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เลยอ่ะไปก็ได้ลองแบบลองดูว่าพี่เขาอยากแบบพาไปแล้วเราไว้ใจรู้สึกว่ามันน่าจะแบบเป็นสิ่งดีๆที่ทำให้เราโตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือต้องเริ่มปรับบ้าง
พยายามปรับอยู่ค่ะเพราะว่า เหมือน เราชอบเหมือนมีบางอย่างที่เราคิดว่าแบบเราจะทำแบบนี้ถ้าอันนี้ไม่ดีเราไม่ทำนู่นนี่แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ถ้าแบบผู้ใหญ่ที่เรารักไว้ใจเงี้ยเขาบอกว่าแบบมันโอเคเราก็แบบอ่ะลองดูก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนจะเป็นแบบไม่เอาเลยแบบไม่เอาอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ